สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจักรินจะพาทุกท่านมาเบิกของกันที่บริษัทใหญ่กันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าระบบการเบิกของของบริษัทของเราเนี่ยครับ หน้าตาเป็นไงและขั้นตอนเป็นไง เดี๋ยวตามมาดูกันได้เลยครับผม อันดับแรกนะครับ ผมก็จะขึ้นมานะครับ ผมก็จะมีการสแกนนะครับ วัดอุณหภูมิก่อนเพื่อป้องกันเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับผม หลังจากนั้นก็มีการเดินผ่านเข้าห้องสแกนนะครับ ผมเพื่อนะครับสแกนไวรัสนะครับผมก็คือการคลีนทำความสะอาดนั่นเองนะครับผม หลังจากนั้นนะครับ นี่หน้าตาบริษัทของเรานะครับ อันนี้ก็จะเป็นฝ่ายในเรื่องของทางเจ้าหน้าที่ เปิดบิลนะครับ นี่เป็นยังไงกว้างขวางนะครับ อาจจะดูแบบโล่งๆนะ จริงๆไม่ใช่นะครับผมเพราะผมมาก่อนเวลานะครับผมเนาะเพราะไม่งั้นเนี่ยคนจะเยอะมากๆเลยนะครับ ชื่อบริษัทว่า D Network นะครับ อันนี้ผมกำลังรอนะครับ เจ้าหน้าที่ออกบิลให้อยู่นะครับ นี่บรรยากาศข้างในนะครับ สินค้าของเราเบิกตรงจากบริษัทใหญ่ทุกกล่องนะครับ การันตีสั่งสินค้ากับผมจักริน รับประกันได้ของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ และนี่ก็จะเป็นหน้าตาของผลิตภัณฑ์หรือว่าสินค้าของบริษัทเรานะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้อง รับรองนะครับ ผู้ที่มามีผู้ที่มาเบิกของนะครับ และนี่ก็จะเป็นพวกพรีเซนเตอร์นะครับผม นี่สินค้าของเรามีมากกว่า ห้าสิบ รายการนะครับ เกี่ยวกับสุขภาพองค์รวมทั้งหมดเลย หลังจากนั้นนะครับ ถ้าเราได้บิลหรือว่าใบเสร็จแล้วนะครับ เราก็เซ็นชื่อนะครับผม นี่ที่เป็นเกี่ยวกับตัวเรานะครับ สินค้าทั้งหมดก็เกิดจากที่ลูกค้าสั่งของเข้ามาผมนั่นเองนะครับ นี่เราก็ได้บิลใบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แวะทักทายคนในบริษัทนิดนึงนะครับ ผม นี่เป็นยังไงบ้างครับ นะครับ น่ารักมากครับ คนในบริษัทนะครับ ผมบรรยากาศอบอุ่นนะครับ ผม ก็วันนี้เราก็มาเบิกของไปจำนวนมากเลยนะครับ เพื่อที่จะนำส่งให้กับลูกค้านะครับ เรียกได้ว่าหลายจังหวัดเลยทีเดียวนะครับ ในวันนั้นนะ นะครับผมสำหรับท่านไหนที่มีปัญหาเกี่ยวกับกระดูกและข้อหรือนะครับ ข้อต่อกระดูกเส้นเอ็นนะครับ ผมปวดข้อปวดเข่าทักแชทหรือว่าโทรมาผมติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ จะได้ดูแลแล้วก็ติดตามอาการกันเนาะระหว่างนี้เราก็ไปรอรับสินค้าได้เลยนะครับ เจ้าหน้าที่กำลังตรวจเช็คนะครับผม นี่ แล้วก็อีกฝั่งด้านหลังของเรานะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของการจัดส่งของเคอรี่นะครับ เหมือนที่ผมแจ้งครับ บริษัทของเราดีลกับพนักงานเคอรี่โดยตรงนะครับ แล้วก็จัดส่งไม่มีแบบวันหยุดเลยนะครับ ประมาณ หนึ่งถึงสาม วันทำการ นะครับ ได้รับสินค้าแน่นอนนี่ ก็จะเป็นสินค้าที่เราเบิกเข้าไปนะครับ ผมเยอะแยะนะ นะครับ นี่เป็นยังไงครับ ระหว่างที่เรารอเบิกสินค้าอยู่ก็มีลูกค้าโทรเข้ามาไม่ขาดสายเลยนะครับ เป็นยังไงครับ สินค้าเยอะแยะก่อนกลับบ้านผมขอเซลฟี่กับสินค้าตัวเองนิดนึง ท่านไหนที่มีอาการไม่ต้องทนปวดอีกต่อไป โทรมาหาเราได้เลย